เรียน ท่านประธาน ท่านคณะกรรมการประเมินผลการปฏิบัติงานของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา ดิฉัน นางอังคณา คำสิงห์นอก ผู้อำนวยการโรงเรียน Phoowittaya สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษานครราชสีมา ขอนำเรียนรายงานผลการปฏิบัติงานของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษาครั้งที่ 1 ประจำปีงบประมาณ 2567 ตามประเด็นที่สอดคล้องกับนโยบาย ดังนี้ค่ะ 1. การนำนโยบายของรัฐบาล กระทรวงศึกษาธิการ สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ตลอดจนสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษานครราชสีมา สู่การปฏิบัติค่ะ โรงเรียน Phoowittaya ได้นำนโยบายจากหน่วยงานต้นสังกัดสู่การปฏิบัติที่ชัดเจน มีการบริหารจัดการที่มีประสิทธิภาพ และมีการขับเคลื่อนนโยบายอย่างต่อเนื่องและสม่ำเสมอ เพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษาตามบริบทของสถานศึกษา ดังนี้ 1. ด้านการจัดการศึกษาเพื่อความปลอดภัย โดยพัฒนาสถานศึกษาให้เป็นพื้นที่ปลอดภัยสำหรับทุกคน ปลอดภัยจากโรคภัย อุบัติภัย ภัยพิบัติ และภัยคุกคามทุกรูปแบบ ตลอดจนส่งเสริมการจัดการสิ่งแวดล้อมที่เอื้อต่อการมีสุขภาวะที่ดี เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม 2. ด้านความเป็นครูมืออาชีพ ครูได้รับการพัฒนาด้านภาษา เทคโนโลยี การจัดการเรียนรู้จิตวิญญาณความเป็นครู และทักษะอื่นที่จำเป็น ทั้งยังมีการพัฒนาและสนับสนุนครูและบุคลากรทางการศึกษา ให้มีความรู้และสมรรถนะทางวิชาการ ด้านการจัดการทักษะการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning 3. ด้านการพัฒนาผู้เรียน มีการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning ส่งเสริมสนับสนุนกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน เพื่อพัฒนาสมรรถนะสำคัญในศตวรรษที่ 21 นั่นคือการศึกษาเพื่อความเป็นเลิศ และการศึกษาเพื่อความมั่นคงของชีวิต จากการดำเนินการในการนำนโยบายสู่การปฏิบัติดังกล่าวข้างต้น จึงส่งผลให้ได้รับความไว้วางใจจากชุมชน ผู้ปกครอง ส่งบุตรหลานเข้ามาเรียนเพิ่มขึ้นทุกปี จนได้รับเลือกเป็นหนึ่งอำเภอหนึ่งโรงเรียนคุณภาพ ซึ่งเป็นหนึ่งนโยบายในระยะเร่งด่วน Quick Win ซึ่งแสดงให้เห็นถึงการบริหารจัดการที่มีประสิทธิภาพ สอดรับกับนโยบายของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการที่ว่า เรียนดีมีความสุข 2. ภารกิจหลักในการจัดการศึกษา โรงเรียน Phoowittaya ปฏิบัติงานตามภารกิจหลักตามโครงสร้างบริหารทั้ง 4 กลุ่มงาน ดังนี้ 1. กลุ่มบริหารงานวิชาการ จากที่ทราบกันดีว่าปีนี้เป็นปีทองแห่งการนิเทศภายใน โดยดำเนินการนิเทศภายในอย่างเป็นระบบและเป็นกัลยาณมิตร อย่างน้อยภาคเรียนละ 2 ครั้ง โดยนำกระบวนการชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ PLC มาพัฒนาครูผู้สอน และยกระดับคุณภาพให้เต็มศักยภาพ และส่งเสริมสนับสนุนให้ผู้เรียนทุกคนได้เรียนรู้ตามความสนใจและความถนัด โดยจัดหลักสูตรที่สอดคล้องกับความต้องการจำเป็นของผู้เรียน 2. กลุ่มบริหารงานบุคคล มีการพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษา เพื่อส่งเสริม สนับสนุน ให้ได้รับการพัฒนาตนเอง และพัฒนาวิชาชีพ 3. กลุ่มบริหารงบประมาณ การบริหารงบประมาณตามระเบียบ กฎหมายของทางราชการ โดยได้มีการวิเคราะห์องค์กร เพื่อนำข้อมูลที่ได้มาจัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา และแผนปฏิบัติการประจำปีของสถานศึกษา โดยผ่านความเห็นชอบของคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน โรงเรียน Phoowittaya และมีการจัดทำรายงานประจำปี ที่แสดงถึงความสำเร็จในการปฏิบัติงานทุกสิ้นปีงบประมาณ 4. กลุ่มบริหารทั่วไป มีการวางแผนพัฒนาการศึกษา ร่วมกับทุกกลุ่มงาน รวมไปถึงการจัดระบบรักษาความปลอดภัย ให้ครอบคลุมไปถึงผู้เรียน ครู และบุคลากรทางการศึกษา ส่งผลให้โรงเรียน Phoowittaya ได้รับรางวัลสถานศึกษาปลอดภัย 4 ปีติดต่อกัน อีกทั้งยังมีการพัฒนาสร้างความร่วมมืออย่างสร้างสรรค์กับผู้เรียน ครู คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ผู้ปกครอง ชุมชน และเครือข่าย ทำให้โรงเรียนได้รับรางวัล สถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขระดับทอง 3. การปฏิบัติภารกิจตามบริบทของสถานศึกษา โรงเรียน Phoowittaya ได้ตระหนักและเห็นความสำคัญของการพัฒนาคุณภาพการศึกษา ทั้งการพัฒนาคุณภาพผู้เรียนตามมาตรฐานการศึกษา เพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษา การพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษา ให้มีสมรรถนะทางวิชาชีพครู การสร้างภาวะผู้นำร่วม และเครือข่ายเพื่อพัฒนาสถานศึกษา และการพัฒนาระบบและกระบวนการการบริหารจัดการอย่างมีคุณภาพ เพื่อให้เป็นองค์กรแห่งการเรียนรู้ จึงได้สร้างนวัตกรรมทางการบริหาร คือ การพัฒนารูปแบบการบริหารสถานศึกษา 5 MSG Model เพื่อพัฒนาคุณภาพการศึกษาโรงเรียน Phoowittaya เพื่อส่งเสริมให้สถานศึกษามีเป้าหมายที่ชัดเจนคือ ผู้เรียนดีมีคุณภาพ ครูดีมีคุณภาพ โรงเรียนดีมีคุณภาพ ผู้บริหารดีมีคุณภาพ และองค์กรแห่งการเรียนรู้ที่ยั่งยืน ในโอกาสนี้ ดิฉันขอขอบพระคุณท่านประธาน ท่านคณะกรรมการที่เคารพทุกท่าน ที่กรุณาให้เกียรติรับฟังรายงานผลการปฏิบัติงานของดิฉันในครั้งนี้ ขอขอบพระคุณค่ะ